เออสวัสดีครับ สมาชิกช่อง เอส เค อี นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรา มาดู เจ้าจ๋อกันนะครับ เจ้าจ๋อกระเด็นล่างบูมบูมนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลแรกครับเจ้าจ๋อนะครับ เจ้าจ๋อนะครับ แคปเอานะครับ วันที่หนึ่งเดือนสี่หกหกนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ ได้สองกับเก้าหลุดนะขอโทษที เกเรไปหน่อยนะครับงวดนี้ได้สี่กับหนึ่งนะครับ ได้สี่กับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ใช้วิธีการหยุดวิดีโอแล้วก็แคปเอานะครับ โอเคครับเด่นล่างบูมบูม เอ่อขอโทษทีนะฮะงวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่ลง เอ่อวันที่หนึ่งเดือนสองหกหกนะฮะได้ห้าหกเก้าศูนย์นะครับออกเก้าสองนะครับ เข้าที่เก้าหลักสิบนะครับ แล้ววันที่สิบหกเดือนสองนะฮะหกหกนะฮะได้ห้าหกเก้าศูนย์นะครับออกแปดศูนย์เข้าที่ศูนย์หลักหน่วยนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสามหกหกนะครับ ได้เลขศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับออกห้าห้านะครับเข้าห้าสองตัวเลยนะครับ งวดที่แล้วนะฮะสิบหกเดือน เอ่อ สิบหกเดือนสามนะครับปีหกหกนะครับ ได้เลขเก้าศูนย์สามสี่นะฮะ ออกเจ็ดสามนะครับเข้าที่สามหลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดหน้านะครับได้แปดเก้าสองสามนะครับวันที่หนึ่งเดือนสี่หกหกนะครับแปดเก้าสองสามนะครับ ดูสูตรนี้ไว้ให้ดีนะครับสูตรนี้ รู้สึกว่าจะมีติดเด่นของแอดด้วยนะฮะแปดกับเก้านะครับ ในชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูที่มากันนะครับ ดูที่มากันนะครับ เด่นล่างบูมบูมนะครับ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะฮะ <coughs> ออกหนึ่งศูนย์นะครับเข้าที่หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าออกห้าแปดเข้าที่แปด แปดเก้าสองสามนะครับ ออกศูนย์เก้านะครับเข้าที่เก้านะฮะ ห้าหกเก้าศูนย์นะครับออกศูนย์หกเข้าศูนย์หกสองตัวนะครับ สองสามหกเจ็ดนะครับออกศูนย์สองเข้าที่สองนะครับ แปดเก้าสองสามนะฮะ ออกเก้าสองนะครับนี่ก็เข้าสองตัวเลยนะฮะเก้าสอง ห้าหกเก้าศูนย์นะฮะออกหกหนึ่งนะครับเข้าที่หกนะครับ หนึ่งสองห้าหกออกห้าสามนะครับเข้าที่ห้านะครับ สี่ห้าแปดเก้านะครับ ออกหนึ่งสี่เข้าที่สี่นะครับ หนึ่งสองห้าหก เอ่อออกสี่สองนะครับเข้าที่สองนะครับ สองสามหกเจ็ด ออกแปดสามนะครับเข้าที่สามนะครับ ห้าหกเก้าศูนย์นะครับออกเจ็ดห้าเข้าที่ห้านะครับ เก้าศูนย์สามสี่นะครับออกห้าศูนย์เข้าที่ศูนย์นะครับ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งออกหนึ่งห้าเข้าที่หนึ่งนะครับ สามสี่เจ็ดแปดออกเจ็ดศูนย์เข้าที่เจ็ดนะครับ สี่ห้าแปดเก้าออกที่หกสี่นะครับ เข้าที่สี่ เจ็ดเอ่อเก้าศูนย์สามสี่นะครับออกแปดศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์นะครับ สี่ห้าแปดเก้านะครับออกหนึ่งสี่นะครับเข้าที่สี่นะครับ แปดเก้าสองสามนะครับออกแปดห้าออกห้าแปดเข้าที่แปดนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับออกสี่เจ็ดเข้าที่สี่นะครับงวดนี้เริ่มคิดนะครับเริ่มเจอนะครับ ห้าหกเก้าศูนย์ออกเก้าสองเข้าที่เก้านะครับ ห้าหกเก้าศูนย์ออกแปดศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าออกห้าห้านะครับเข้าที่ห้าห้าเลยนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เอ่อ เก้าศูนย์สามสี่นะครับออกเจ็ดสามนะครับเข้าที่สามนะครับ แปดเก้าสองสามนะครับงวดหน้านะครับแปดเก้าสองสามนะครับ เอ่อคือสูตรนี้นะครับก็แคปเอานะครับ แคปเอาหน่อยนะครับ โอเคนะครับก็ฝาก กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไม่ไม่ปัดโฆษณาทิ้งนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แอดก็ป่วยอยู่นะครับก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับโอเคครับขอให้เจอกัน เอ่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ